หน่อย
ครับ ผมเพชรนำโชคปาโดครับอยุธยาครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอหลักบุญครับ
ไปซ้อมที่พอหลักบุญที่ขอนแก่นเนาะแล้วมีใครไปกู้ป้องซ้อมนั่น
ก็มีเยอะครับพวกพี่ปังตอนพี่ปฏิหารครับหลาย
อ่าก็พวกพี่ๆน้องในค่ายที่นั่นช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เยอะ ยี่สิบเอ็ด
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เหมือนเดิมครับเตะขาเดินครับ
อ่ะวันนี้จะต้องมาเจอสายเลือดเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันด้วยครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
เราศึกษา
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอสายเลือดวางเกมวางแผนไงดี
ก็เหมือนเดิมครับเดิน
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยเข้าไปเดียวล่าสุดต่อยที่ไหนมา
อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับ
อาร์ ดับเบิลยู เอส ที่นี่เลยวันนั้นเป็นไง
แพ้ดอกไม้ป่าแพ้
อ๋อเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดแต่นั่นสามยกเนาะวันนี้ห้ายก
ครับ
ร้อยยี่สิบสองเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินจุดห้า
จุดห้าเดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายซะหน่อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
พร้อมครับ
เอาชนะเอาค่ายนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโล
ประมาณสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สองร้อย
คนจังหวัด
ศรีสะเกษ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้เป็นโชคแจ้งเกิดไม่ได้
อ่ะพร้อมแจ้งเกิดด้วยแล้วฉลองสีเสื้อใหม่ด้วย
ใช่ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ